สำหรับคลิปนี้จะพาทุกคนมาดูต้นยางนาอายุ 7 ปีนะครับ แต่ทำไมมันถึงไม่ค่อยโตเล็กมากเลยครับเนี่ย นี่ต้นเท่าแขนครับยางนาอายุ 7 ปีนะครับ ปกติยางนาอายุ 7 ปีนะต้นจะใหญ่มากครับ แต่บริเวณนี้ มันจะไม่ค่อยโตเพราะอะไรนะครับ ก็คือ บริเวณนี้เห็นไหมครับสังเกตหญ้าคาครับหญ้าคาเยอะมากเลยนะครับ มันจะเป็นดินทรายนะครับเป็นดินทรายแล้วก็ช่วงแล้งเนี่ยจะแล้งมากนะครับ จะแห้งมากนะครับ แต่ตรงเนี้ยมันจะอยู่บริเวณที่ ต่ำสุดของสวนเรานะครับ เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้จะเป็นที่นานะครับที่นา ตรงนี้ ก็ จะเป็น ท้ายสวนนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ เป็นบริเวณที่ต่ำสุดของสวนเรา เราก็เลยเอายางนามาปลูกครับ ขนาดตรงนี้เป็นที่ต่ำสุด แล้วก็ลุ่มที่สุด ในสวนแล้วนะครับ เอายางนามาปลูกมันก็ยังไม่ค่อยโตเลยครับ อายุ 7 ปีแล้ว ยังต้นเล็กเองครับ นี่ครับต้นเล็กมากเลยครับ อายุ 7 ปีนะครับ บางต้นอาจจะใหญ่แต่ก็ไม่ค่อยสูงต้นนี้ อ้วนครับต้นนี้โคนอ้วน แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยสูงนะครับเนี่ย นี่ครับ อันนี้ก็เช่นกันครับ นี่ครับ โคนใหญ่ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยสูงสังเกตดูไหมครับ ดังนั้น ในการปลูกต้นไม้ครับ เราก็ต้องเลือกให้เหมาะสมครับว่าดินบริเวณนี้ มันเหมาะกับต้นไม้อะไรนะครับ ซึ่ง ยางนามันก็ไม่เหมาะกับบริเวณแล้ง แล้วก็ดินทรายมันจะไม่ชอบเลยครับ ถึงแม้เราจะมาปลูกมันก็ ไม่ค่อยโตนะครับ ซึ่งตรงนี้ มันเป็นนาเก่านะครับขนาดเป็นนาเก่า มันก็ยังไม่โตเลยนะครับ เพราะว่า ช่วงแล้งเนี่ยมันจะแห้งมากจะเป็นดินทรายเลยนะครับ ดังนั้นในการปลูกต้นไม้นะครับ เราต้องเลือกให้เหมาะสมด้วยว่า ต้นไม้ชนิดนี้ มันชอบดินแบบไหนนะครับ ถ้าเราเลือกไม่ถูก เรามาปลูกไม้มันก็จะไม่ค่อยงามนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ผมเลือกผิดนะครับ ก็คือเอายางนามาปลูก ยางนามันก็ไม่เหมาะกับดินแบบนี้ มันก็เลยไม่ค่อยงาม แล้วก็ไม่ค่อยโตนะครับ